ขนตามงอนมากเลยเนาะ
เอาเว้ยใช้ใช้แต่ขนตายี่ห้ออะไรอ่ะ
ก็คือจริงๆอ่ะเป็นคนขนตายาวอยู่แล้ว
คือถามแค่ว่า ดัดขนตายี่ห้ออะไร
เอาไว้อธิบายมา
เป็นคนขนตายาวอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้งอนขนาดนี้ ตอนแรกก็ไปเอาแว็กขนนอกแว็กขนหน้า
เดี๋ยวถามว่ายี่ห้ออะไร
ฟังก่อนแว็กขนหน้าใช่ไหม
แล้วขนหน้า
แล้วก็มาร์กหน้าด้วย
มาร์กหน้าด้วย
แม่ก็เข้ามาในร้าน
เดี๋ยวแล้วเกี่ยวอะไรกับขนตา
ร้านที่มาร์กเนี่ยบอกว่า
พี่ว่าปิดเพลงก่อนนะ ถ้าทางจะยาวแล้วแหละ
บอกว่าดัดขนตาถาวรด้วย
แกทำไมไม่เล่าว่าอ๋อพอดีไปดัดขนตาถาวรมา
ไม่เอาไม่ต้องเล่าตั้งแต่ต้นตอน
แต่ขนตายี่ห้ออะไรจริงๆเป็นคนขนตายาวอยู่แล้ว
ตอนตอนมาแล้วจะฟังยาวกว่านี้แกเจ็บมากเลยพี่เนี่ยตรงนี้หนวกก็เจ็บ
โทนเสียงพี่น้ำโทนเสียงยังไง
นี่ไง
แล้วตอนร้องเพลง
ปล่อยให้ใจ
อันนี้คือเสียงต่ำเสียงธรรมชาติเป็นเสียงอะไร
อย่างนี้พี่
ใช่ไหม
แกรู้ป่ะฉันจะพูด
ฮะเอ้าอันนี้จะยังไม่หายเลยเหรอ ไม่
แกฉันฟังกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลยค่ะ
อ๋อวันนี้ลองที่จ้าซ้อมห้องนู่นเนาะ วันนี้ลองที่จ้าซ้อมห้องนู้นเหรอ
เราจะสองห้องนู่นเนาะ
ได้ปะ
ภาษาอะไรเนี่ยปกติพูดสำเนียงนี้เหรอ
เมื่อกี้คือลองที่จ้าซ้อมห้องนู่นเนาะลองที่จ้าซ้อมห้องนู่นเนาะลองที่จ้าซ้อมห้องนู่นเนาะหนูยังไม่รู้เลยหนูเหนื่อยตรงไหนหนูยังไม่รู้เลยหนูเหนื่อยตรงไหน